สวัสดีครับ วันนี้น้าเล็กเพิ่งกลับมาถึงสัตหีบนะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติที่เราห่างหายกันไปนานนะ ไปนับสัปดาห์เลยนะ ไม่ได้ถ่ายธรรมชาติให้ชมกันเลย เอาวันนี้กลับมาก็ให้หายคิดถึงนะ ไปเดี๋ยวไปดูว่าน้าเล็กจะเจอธรรมชาติแบบไหน ไปดูกัน นี่ฮะมาดูธรรมชาติในคลองนะต้นไม้ล้ม ต้นไม้ล้มอย่าข้าม <laughs> ไม่ใช่อะน้าเล็กพามาดูอะไรสักหน่อย เห็นไหมนะ โน่นเขานอนสบายอยู่นะ พี่เฮของเรานี่เองแหมบรรยากาศชิวๆเหลือเกินนะเนี่ยอยู่กันแบบสบายๆนะนอนหลบแบบพักผ่อนสบายใจเลย ไม่มีใครกวนแล้วสิท่านี่ฮะก็เป็นต้นมะขามเทศล้มนะเนี่ยฮะเขาก็มานอนพักผ่อนมุมสบายๆแบบนี้ อิจฉากันไหมล่ะอ่าดีแหละชีวิตธรรมชาตินะของสัตว์แต่ละอย่างนะที่เราเห็นเนี่ยเขาก็มีวิถีของเขา ความน่ารักของธรรมชาติฮะเขาก็อยู่กับเราได้เราก็อยู่กับเขาได้นะอย่าลืมว่าเขาก็คือสัตว์คุ้มครองนะสัตว์ป่าคุ้มครอง เพราะนั้นอยู่ที่นี่ไม่มีใครทำร้ายเขาเพราะเขามีกฎหมายคุ้มครองไงฮะใครไปทำร้ายเขาเนี่ยปรับสี่หมื่นจำคุกสี่ปีนะหรือทั้งจำทั้งปรับอ่าใครกล้าละฮะนะนี่ฮะแบบนี้สิใครจะกล้าแล้ว คนที่คิดจะเอาไปทำอาหาร คนที่คิดจะเอาไปเลี้ยง คนคิดจะทำร้ายเขา กฎหมายนะกฎหมายคุ้มครอง แต่ถ้าใครคิดจะเลี้ยง ต้องขออนุญาต ขออนุญาตกรมอุทยานนะครับนะนะอย่าไปเลี้ยงสุ่มสี่สุ่มห้านะ แล้วบอกว่าอยากจะเป็นมีสัตว์เลี้ยงเป็นตัวเฮ่สักหน่อย เท่ดีอืมไม่ได้นะฮะนะ ต้องขออนุญาตกรมอุทยานเขา ขออนุญาตเลี้ยงเป็นอย่างอย่างเป็นทางการนะ นี่ฮะนี่มาฟังเสียงธรรมชาติซะด้วย โอ้โห บรรยากาศแบบนี้ เป็นไงฮะไม่ต้องอิจฉานะ ใครจะบอกว่าตัวเฮ่อยู่เฉพาะในน้ำเขาอยู่ได้หมด ทั้งในน้ำทั้งบนบกแล้วก็บนต้นไม้นะอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ